จัดการความตื่นเต้นก่อนขึ้นเป็นพิธีกรได้อย่างไร ในฐานะที่คุณนะคะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการนะคะแล้วคุณเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาก่อนที่คุณจะขึ้นพูด พิมบอกเลยนะคะว่าไม่จำเป็นนะคะที่คุณค่ะจะต้องตัดความตื่นเต้นทั้งหมดออกไป เพราะบางครั้งค่ะความตื่นเต้นนะคะที่มีเล็กๆน้อยๆในปริมาณที่เหมาะสมจะทำให้คุณสามารถเป็นพิธีกรที่มีพลังและทำให้เวทีนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นได้ วันนี้ค่ะเราจะไปดูกันถึงวิธีการจัดการความตื่นเต้นเมื่อคุณได้รับหน้าที่ให้เป็นพิธีกร วิธีการจัดการแรกค่ะ นั่นคือการจัดการกับใจของคุณเองก่อน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณค่ะได้รับหน้าที่ให้เป็นพิธีกร พิมอยากให้คุณนะคะระลึกไว้เสมอเลยค่ะว่าคุณจะต้องไม่กลัวสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนเวที คุณจะต้องบอกใจตัวเองเลยนะคะว่าคุณไม่กลัวความผิดพลาด ไม่กลัวความตื่นเต้น เมื่อคุณคิดได้แบบนี้แล้วนะคะให้คุณคิดต่อไปว่าสิ่งที่คุณพูดวันนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คน เป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นสิ่งที่เสริมพลังบวกให้กับคน เมื่อคุณคิดได้แบบนี้แล้วนะคะ คุณจะสามารถควบคุมความตื่นเต้นได้ เพราะคุณควบคุมใจตัวเองได้ นี่คือวิธีจัดการวิธีแรก ต่อไปวิธีที่สองค่ะ ที่คุณจะสามารถจัดการความตื่นเต้นก่อนขึ้นเป็นพิธีกรได้ นั่นคือการที่คุณค่ะขึ้นไปบนเวที แล้วยืนให้มั่นคงก่อนที่จะเริ่มต้นพูด การที่คุณนะคะขึ้นไปบนเวทีค่ะ แล้วคุณยืนอย่างมั่นคง จัดท่วงท่าให้มั่นคงนะคะ ก่อนที่จะสตาร์ทการสนทนาเนี่ยจะทำให้คุณค่ะมีสติอยู่กับตัวคุณเอง เมื่อคุณมีสติอยู่กับตัวคุณเองแล้วค่ะ คุณจะสามารถดำเนินรายการต่างๆนะคะให้เป็นไปดังที่คุณวางแผนมาแล้วได้ ต่อให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นนะคะ คุณก็จะสามารถควบคุมได้ เพราะคุณมีสติอยู่กับตัวนั่นเอง นี่คือสองวิธีการจัดการความตื่นเต้นเมื่อคุณรับหน้าที่พิธีกรบนเวทีสำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการพัฒนาทักษะการเป็นพิธีกร ตอนนี้ค่ะ Speak Spark นะคะเรามีคอร์สเรียนที่มีชื่อว่าเทคนิคพิธีกร on stage offline and online ซึ่งจะช่วยคุณค่ะให้คุณสามารถเป็นพิธีกรที่มั่นใจได้ในทุกเวที Speak Spark ค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนทักษะการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ